ทางทีมงานก็สิมาเบิดแม่ แต่ว่ายังว่านัดกันมาอยู่มื้อนี้ แต่ว่าจะเป็นไผสิมาก่อนไผ เฮามาก่อนฮอดหมู่ ก่อนหมู่เลยมื้อนี้ บ่ได้ไห้บ่แม่ เจ้าได้เป็นอะไร เพิ่นเป็นเอื้อยหรือเป็นแม่
แม่
เป็นแม่เฒ่าบ่
แม่ แม่เฒ่าของเพิ่น เป็นแม่ของนาง
ลาวนี่มีลูกจักคน สาม สามคนนะ ผู้นี้คนที่เท่าไหร่นี่
ที่สอง
เสียใจนำเด้ออ้ายเด้อเนาะ
โดย
ไหนอะ เราความสามารถเนี่ยเนาะ
แม่น
ได้ก็หาเพิ่นก็ได้ อุ้ย ออกซิก็ใส่จนแห้งแล้วใส่ให้เบิด 37 บัง
30
บอกว่าอยากไปแล้ว บ่เตียงเอ้ย แล้วว่า แล้วบอก
แบบทนบ่ไหวเลยนะเนาะ
เราบ่อยากอยู่
เราบ่อยากอยู่
เรามันทรมาน
ทรมาน เจ็บปวด
บัดนี้ก็เลยบ่เตียงว่า เอ้า ถ้ากันซั่นน่ะ ให้เจ้าตั้งใจเด้อว่ะ มีสิ่งเดียวที่สิช่วยได้ ตอนเจ้านี่แล้วว่ะ ก็เลยให้เราฟังธรรมะ แล้วก็นบมือ
ดังได้บ่ตรงนี้ ทางทีมงานใน
ข้างหลังเขาบ่คือมีตึง
แจ้งกลุ่มมาให้พี่น้องเลยเนาะ โดย กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สู่คนเด้อ กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาเนาะ ทางสาวบุญก็บ่เคยมาหาทางไอ้เพื่อนไอ้สาวนางเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางทีมงานแจ้งเมื่อเช้านี้ว่าเพิ่นได้เสียไปแล้วนะ แสดงความเสียใจนำทั้งครอบครัวของสาวนางเนาะ หรือว่าเอื้อย หรือว่าน้อง พ่อแม่พี่น้อง อายุเพิ่นก็ทั้งว่าเตียงแจ้งว่า 33 ปีเนาะ กะประมาณเฮาสิเอิ้นสาวนางแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ว่าท้องเบ่งท้องใหญ่อะเนาะ กะบ่ ทางทีมงานเฮากะบ่สามารถที่ว่าสิช่วยเราช่วงเซาได้ กะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นกะช่วยค่าหืดค่ายามาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าจังใดเนาะ ขึ้นกับบุญวาสนาของคนถือมาหั้นแหละ มื้อนี้ทางสาวบุญกะได้มาก่อน เพราะว่าทางทีมงานแจ้งว่าสิมาพี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ทางสาวบุญกะมาแสดงความเสียใจนำเพิ่น ทางครอบครัวของเพิ่นนั่นแหละ แต่ถามเขาเจ้า เขาเจ้าว่าหลังนี้แหละว่าเนาะ เดี๋ยวทางสาวบุญก็ว่าทองมีสิลงไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะซื้อน้ำมากินทานนำเพิ่นแน่เนาะ โดย ปะ ว่าทองมีปะ ลงไปเบิ่งปะ อ่ะ สบายดีเนาะ ครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่ว่าเฮามาเนาะ ปะ ปะ ลงไปเบิ่งก่อน อ่ะ โอเคเนาะ แสดงว่าทางทีมงานเฮายังบ่มีไผมาฮอด อาจจะเป็นหลังนั่นแหละเนาะ โอ้ นี่แหละ มาถามน้องเพิ่นพี่แหละ โดย สบายดีเด้อเนาะ โดย
สบายดี
สบายดีล่ะ
นั่งอยู่ลูก นั่งอยู่
โอ้ เนาะ สุภาพดี
อุ้ย
โอ้ เพิ่นเคยเห็นว่าวอ่ะ
โดย เพิ่นเคยเห็นทีมงาน ทั้งทีมงานบ่าวเตียง
โดย ยังบ่มีไผมาบ่เอื้อยบ่นี่
ยัง เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่ แต่ว่าเพิ่นนั่นออกมา
โดย นั่นแหละ เพิ่นในแจ้งกันว่าสิมาเบิดทุกคนมื้อนี้ แต่ว่ายังบ่เห็นไผมาเนาะ
ได้ไปเอาโต๊ะเอาตั่ง
โดย
โอ้ย โอ้ย ไปอยู่นำแม่คนไป
จะเป็นบ่าวหยังเพิ่นว่าสบายดีเด้อเนาะ
เออ
ว่าคันพอดีเฮาก็ได้ในเพิ่นกำลังเตรียมโต๊ะเตรียมตั่ง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเสียประมาณจักโมงเนาะ
แม่น
แสดงว่าเฮามาฮอดก่อนหมู่มื้อนี้ เพราะว่าแต่ละคนก็ต่างคนมีเวียกมีงาน พ่อพี่น้องเอ้ย มีทั้งแผนกแม่ครัวทั้งหมด เพิ่นเสียจักโมงเหรอเอื้อย
เสีย 11 โมงครึ่ง
11 โมงครึ่ง
กลางคืนนี่บ่
โดย
โอ้
คนนี้ก็เริ่มเฮาอัน
ที่บ่าวเตียงเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็มาถ่ายมื้อวานนี่ เพิ่นก็ได้เอาเปิดเอาไปเทศนาของพระพุทธพระธรรมให้เพิ่นฟัง ถามเพิ่นว่าเพิ่นฟังบ่ เพิ่นก็ยกมือเอา
โดย เนาะ ดี เอาก็ตั้งแต่ตอนรับป่วยก็ยังบ่ได้มานะ มีโอกาสมา
แม่น
นี่ก็มาครั้งแรกเนาะ เสีย 11 โมง คืนนี้ 11 โมงครึ่ง
แม่น
ทางพุ่นกับแผนกแม่ครัวกำลังเฮ็ดกินเนาะ ป้า เดี๋ยวให้ไปเยี่ยมทางแม่ครัวหน่อยหนึ่งก่อนจังเนาะ
ไป
ก็เปลี่ยนเอาใหม่
จะเอาน้ำลงไปกินทานเพิ่นก่อนเนาะ บ่มีเนาะ เพิ่นต้นเนาะ
เอาน้ำก่อนบ่ ป้าก็จะเอาให้ห้องเพิ่นเอาน้ำก่อนปะ
บ่ฮู้ได้ บ่จัก
น้าเฮาซื้อน้ำมากินทานเนาะ 10 แพ็ค
โดย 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 หาไปเนาะ
เฮ้ย จมมาไว้นี่ก่อนบ่ จมมาไว้นี่ก่อนก็ได้มั้ง
ขึ้นมาบ่
แล้วจะให้เพิ่นมาซอยนะ ได้ปะ
ขึ้นไป ขึ้นไปจะสุดมา โอ้ย ได้ให้เราขึ้นก็ได้ เอาลูกๆ เราเลยสาว
ลูกๆ เพิ่น ลูกเพิ่นจักไปทางใด มีแต่ผู้น้อย
ลูกเรามีจักคน
ลูกใหญ่ผู้เดียว
ลูกใหญ่ผู้เดียว
แม่น
เฮาสิได้ขึ้นไปกินทานนำเพิ่นก่อน มาเบื้องต้นเนาะ ซอยเพิ่น เพราะว่าตอนนี้หั่นกะคนยังบ่ดวงบ่หลายปานใดเนาะ กะ ยังเหลืออีกสองแพ็ค ไป เดี๋ยวเอิ้นบอกลาวก่อน รอให้กินทานนำลาว เนาะ บวมบ่ได้ทางนี้กะ ไปขึ้นเทิงได้บ่ตรงนี้ปะ ให้เอื้อยเพิ่นขึ้นก่อน โอ้ รุ่นบ่ได้ใส่เกิบเลย โดย ไปกินทานนำลาวก่อน ขอโทษเด้อพ่อเด้อ ทางหลังเด้อ โดย สบายดีเด้อเนาะ
โดย
กูสิลงให้กินนี่ก็กูลงให้
กูจะว่า มาซะก่อนนั่นเลย ยังจำสาวบุญได้อยู่บ่เนาะ
<laughs>
ตั้งแต่อยู่วัดพู้น
แม่น
โดย
แม่เพิ่นน่ะ เพิ่นเห็นป้อน เพิ่นก็ป้อน
โดย
เจ้าไปนั่งฟังนั่นเนาะ
สบายดีลูก
สบายดี
โอ้ย เด้อ ขอปีใหม่แน่ จำสาวได้อยู่บ่ ชื่อสาวหยัง
สาวหยังแหละ
จำได้แต่ว่า
แม่น
นี่สาวมาแสดงความเสียใจนำเนาะ ทางแม่เพิ่น โอ้ย เอาของเพิ่นก็ได้แม่ เพิ่นของเพิ่นก่อน
แม่บอกป้า ย้ายมาสิจ้า
เอาของมาซอยสมทบเนาะ ซอยกัน
เด้อ ลูกจะเป็นมาซอยงานจ้า
โดย
ทางทีมงานก็สิมาเบิดแม่ แต่ว่ายังว่านัดกันมาอยู่มื้อนี้ แต่ว่าจะเป็นไผสิมาก่อนไผ เฮามาก่อนฮอดหมู่ ก่อนหมู่เลยมื้อนี้ บ่ได้ให้บ่แม่ เจ้าจะเป็นอะไร เพิ่นเป็นเอื้อยหรือเป็นแม่
แม่
เป็นแม่เฒ่าบ่
แม่ แม่เฒ่า เป็นแม่ของนาง
เรานี่มีลูกจักคน สามคนนะ ผู้นี้คนที่เท่าไหร่นี่
ที่สอง
คนที่สอง
นี่พ่อคุณก็ได้นั่งอยู่นี่
เห็นแต่เพิ่นเต้นอยู่ในวัด
แม่น
ให้เพิ่นเต้นให้
เต้นได้นะ เต้นได้ แม่เต้นได้ นี่แหละ ขาหักตึง
อยู่วัดเห็นเพิ่นไห้ หมู่ที่หมู่แกล้งหมู่หยังช่วงยาม
แม่น
ยาทานหรือยาพ่อเพิ่นเสีย
ยาทาน
ปีกายนี่แม่ ยาพ่อบ่ได้ยาทาน
ยาทาน
ยาพ่อเนาะ
ยาพ่อ ยาพ่อยาทานนั่นล่ะ
โดย
เจ้าอธิการวัดปีที่แล้วนี่
แล้วขออนุญาตที่ได้แม่ว่าปลูกเพิ่นบัดนี้
เป็นหมื่น
อ๋อ มันขายก็บ่ได้อยู่กับลูกกับเต้า ถามเพิ่นตอนนั้นน่ะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพิ่นตอบว่าจะเป็นเพิ่นแต่กระเทยเพิ่นน่ะ จำได้บ่ล่ะ
ว่าไม่รู้
จำได้อยู่บ่
จำได้
ที่เราให้เจ้าเต้นนำวัดนั่นเด้
เราจะเต้น
จำได้บ่
ได้ลูก
เออ
เพราะว่าสาวบุญก็บ่ได้มาเนาะ
แม่น
มีแต่ทางทีมงานมาน่ะ มีแต่หยังก็มีแต่ประสานงานกัน ถ้าคนใดมาก็คือว่าบ่นักบ่นายดีก็คือบ่ได้มา
แม่น
คือมีแต่ทางทีมงานคือน่ารักก็คือทางบ่ดีเนาะ
แม่น
เตียง นี่ก็มื้อสุดท้ายเพิ่นได้มาแสดงความเสียใจนำ ได้ไอ้ขันได้เลยเนาะ กินทานเพิ่นก็ กินทาน นี่คือ น้ำ นี่คือของตัวเองเนาะ แล้วก็น้ำ 10 แพ็คด้วยแม่เด้อ มากินทานนะ บอกไปนางว่าสาวบุญบ้านนาเนาะ มากินทานน้ำ 10 แพ็คเด้อ เอื้อยเลย
บอกเพิ่นแน่ครับ
น้ำ 10 แพ็ค ให้อยู่ดีมีแฮง
เป็นของอันสายบุญ ทีมงานสายบุญ
แม่น
ถวายให้เด้อ
ทีมงานบ่าวเตียง
ทีมงานบ่าวเตียงนางเอ้ย มาหาเจ้านางเอ้ย มาหาเจ้า มา
รวย เฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้เพิ่น
ຫາເວົ້າເອົາໜ້າກໍຍ່າໜ້ອຍໃຈລູກເດີ ໃຫ້ມີຄົນຮັກຄົນຫອມເພິ່ນເດີລູກເດີ ໄປທາງໃດກໍຂຶ້ນລົດລົງເຮືອ ຂຶ້ນເໜືອລົງໃຕ້ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ຕົກນ້ຳກຸ້ມນ້ຳຫຸ້ມເພິ່ນເດີລູກເດີ ເພິ່ນພົດຄົນຊ່ວຍ.
ພົ້ນຈາກໄພອັນຕະລາຍທັງປວງ. ໄປ
ນີ້ເງິນນີ້ຄືຫຍັງແມ່? ເປັນທາງຫຼັງທີ່ວ່າເຮົາມີ
อืม
ໄປນຳທາງຂໍຊື້
อ๋อ บ้าน
ຊື້ທາງຊື້ຫຍັງບອກ
บ้านเฮาบ่ได้มีเลยเนาะ
ຈ້າງບໍ່ເພິ່ນວ່າເນາະ ຈ້າງ บ่แม่นเอิ้นจ้างทางไป
จ้างทางไป
อ๋อ
ໃຫຍ່ໄວເດີ ເປັນໃຈເດີ ເສຍໃຈນຳເດີ ເຂັ້ມແຂງເດີ ອີຫຼ້າເດີ ອີຫຼ້າເດີບັກຫຼ້າ ແມ່ສາວເອີ້ນແນວໃດ? ເອີ້ນອີຫຼ້າເດີ ເອີ້ນບັກຫຼ້າ ບໍ່ຮູ້
ຄັນແມ່ນແມ່ຍິງເຮົາກໍກຸ້ມໝົດແລ້ວແຫຼະ ເປັນຜູ້ຊາຍຈັກທີ່ຕາຍ.
เฮามาตอนนั้นเพิ่นเว้าเก่งๆ แน่เนาะ
แม่น ใหญ่ขึ้นได้อาย
แม่น
เนาะ ชิมนะ อันนี้นะ
ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยเนาะ
ได้คนเดียวมาได้ทั้งสองเลยเนาะ
โอ้
เอาลูกเพิ่นอีกสองคนเลยใช่ไหม
ผู้ใหญ่จักไปทางใด ผู้น้อยนอนอยู่เฮือน
ผู้น้อยหั้นจักเดือน
ผู้น้อย
ปี 1 เดือน
18 ปี 1 เดือน
โอ้ ยังอันนั้นนี่เนาะ
ที่ว่าเราสาเหตุที่ว่าท้องเราเบ่งนี่ก็คลอดผู้น้อยนี่มาก็เบ่งเลยแม่นบ่ แล้วก็บ่เซา บ่เซาเลยเนาะ นี่แหละเนาะ คนเฮาก็หลายคนหลายเป็นบ่คือกัน
แม่น
แต่ว่าเฮาก็ได้ขอตัวออกข้างนอกเนาะ ว่าต้องมีเด้อ แม่เด้อ แสดงความเสียใจนำเนาะ
โดย
นางครอบครัวของเจ้าแหละ แต่คือเฮ็ดบุญนี่ 3 มื้อเฮ็ดบ่แม่น หรือว่าจั่งใด
3 มื้อบ่ป้า
คือทั่วไปเนาะ
บ่ พร้อมก็ถามยาคูเพิ่นว่าจั่งใด
ถามอาจารย์ยาแลก่อน ปรึกษายาแลก่อน ตัดสินใจก่อน เพิ่นบ่ทันได้ เพิ่นสิเว้า
อ๋อ
ต้องถามอันอาจารย์บัวแลก่อน อาจารย์บัวแลเว้าว่ามื้อนั้นมื้อนี้
คัน
ວ່ານັ້ນເຮົາຕ້ອງທຳ
ໂດຍ
ແບບມາໄກເຮົາເຕະຊອງໄປເລີຍຫັ້ນນະ.
ອໍ
ແຕ່ທົ່ວໄປນີ້ ຢູ່ໃນບ້ານນີ້ເພິ່ນເສຍນີ້
ສາມມື້ ຫຼືວ່າ
ສາມມື້ ຫຼືວ່າ
ແລ້ວແຕ່ບໍ່?
ສາມມື້ ສາມມື້ ຄັນເຮົາມີ ຄັນເຮົາພ້ອມນະ
ເຮົາມີ ເຮົາພ້ອມ.
ກໍຍັງບໍ່ຍາກນະ.
ໃສ່ຄູບາໃນວັດອີກ ລູກຄັນເພິ່ນພ້ອມ
ສາມມື້ແຫຼະ ແມ່ນຕາມມັນ ຖ້າລື່ນກໍເປັນອັນຍາກ ຕົວລື່ນ.
ຄືບ້ານຂອງລູກວ່າ ຖ້າ
ແລ້ວແຕ່ນັ້ນເນາະ
ຖ້າເສຍຢູ່ໃນຍາມນີ້ຫັ້ນ ຄືບໍ່ເຮັດເລີຍ ມີແຕ່ແລ້ວເຂົ້າ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເຂົ້າ ເຂົ້າຂຶ້ນເລົ້າ ແລ້ວວຽກແລ້ວງານ ແລ້ວ
ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດດອກສາມມື້ນະເນາະ.
ແມ່ນ
ບໍ່ຄ່ອຍມີດອກໃນບ້ານນະ.
ແຕ່ວ່າບ້ານອື່ນນີ້ເພິ່ນເຮັດສາມມື້.
ແມ່ນ.
ເຂົ້າສາມມື້ ມື້ທີສີ່ນະ ມື້ຕັ້ງ. ໄປຊັ້ນເນາະ ເຮົາກໍ
ໄປຊະ ອອກລໍຖ້າໝູ່ຢູ່ຂ້າງນອກບໍ່?
ໝູ່ທາງນອກກ່ອນ.
ອາດຈະໄປ
ແມ່ເດີ. ໂອ້ຍ ອາສາຂໍໄມ້ ສະບາຍດີ.
ເດີ
ໂອ້ຍ ມາເນາະ ໃຫ້ແມ່ເພິ່ນເຮັດວຽກກ່ອນບາດນີ້. ໄປເນາະ. ຕອນນີ້
ຝົນກໍຊິລົງມາອີກນີ້ເນາະ.
ຝົນກໍຊິລົງມາອີກ. ຢ້ານແຕ່ລົ້ມແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ດຽວໄປເບິ່ງທາງພະແນກແມ່ຄົວເອົາແມ່.
ໄປ ໄປເພິ່ນບໍ່?
ໄປຄົວ ໄປຄົວ.
ເລາະ
ເຫັນນ້ອງພອຍເນາະ.
ເລາະໆເບິ່ງກ່ອນ.
ນ້ອງພອຍ ບໍ່ເຫັນນ້ອງພອຍເລີຍ ເຫັນແຕ່ໝູ່ນ້ອງພອຍແລ້ວນີ້.
ເອີ.
ບວມບໍ່ໄດ້ແຖວນີ້ເນາະ.
ຮຶບ.
ສະບາຍດີສາວ.
ສະບາຍດີ.
ເລີຍ.
ກຳລັງເຮັດຫຍັງລະ? ລ້າງອັນເຄື່ອງປັ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ສອງສາວເນາະ. ນ້ອງພອຍໄດ້ຢູ່ໃສຊັ້ນນະ?
ນ້ອງພອຍຢູ່ໄທ.
ນ້ອງພອຍຢູ່ໄທພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ອໍ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາເລີຍບໍ່?
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ມາ.
ເພິ່ນໄປເຮັດວຽກບໍ່?
ໂດຍ ໄປເຮັດວຽກ.
ບໍ່ຢາກໄປນຳນ້ອງພອຍບໍ່?
ກໍຢາກໄປຢູ່.
ຢາກໄປຢູ່. ຕາມສະບາຍເດີເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ກິນຫຍັງເດ້ ຄືຫອມແທ້ນີ້?
ໂອ້ຍ ແກງໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ.
ດູປະເລີຍ ຊີ້ນໝູບໍ່ແມ່ນີ້?
ຊີ້ນໝູ. ຈັ່ງວ່າບີແມງວັນໄວ້ວ່າ.
ໜ້າຝົນຊ້ຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ສະບາຍກັນເນາະ. ທາງນັ້ນກໍປູກມັນແກ້ວ ທຳມັນແກ້ວໝາກຖົ່ວເນາະ.
ມີເບິດທຸກຢ່າງ.
ມີຄົບເບິດເລີຍ.
ທີ່ໄວ້ອັນນັ້ນຍໍຕອນທ່ຽງນີ້ບໍ່ນີ້ແມ່ ຄືວ່າຊອຍໄວ້
ວ່າຊອຍໄວ້ ໃສ່ຖົງໄວ້ ມີມາແລ້ວກໍເອົາໄປເຮັດ
ໄປກິນ.
ຍໍແລ້ວຕອນທ່ຽງ ແກງໜໍ່ໄມ້
ແກງໜໍ່ໄມ້ ເພາະວ່າບ້ານເພິ່ນຂຶ້ນຕົ້ນໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບ້ານເພິ່ນ ຂອງກຸ້ມທາງນັ້ນ.
ເດ້ ເພິ່ນໄປກັບອາຈານບໍ່ມາ ຍັງໄປ
ບໍ່ ທີມງານກຳລັງຫຼັ່ງມາເນາະ ຄືນັດກັນມາແລ້ວ ແຕ່ວ່າສະບຸນມາຮອດກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ໃສ່.
ແມ່ນ.
ມາສະແດງຄວາມເສຍໃຈທາງຄອບຄົວຂອງເອື້ອຍນາງ.
ບວງເດ້ນາງ ບວງ.
ຖ້າຢູ່ສາມັກຄີກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອົາລູກຜູ້ນ້ອຍລາວຢູ່ໃສຊັ້ນແມ່?
ນ້ອຍຍັງຫຼັບ.
ໂອ້
ເອົາອັນບວງໃສ່.
ໂອ້ ໝົກປາຊິວແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະ ຂຸນຄັກເປັນຫຍັງ.
ເລີຍ ອ່ະ ເອົາໄປ.
ສາວນີ້ເປັນຫຍັງກັບສາວນາງ?
ສາວໃດ? ນ້ອງສາວຫຼ້າ.
ນ້ອງສາວບໍ? ຈັ່ງວ່າ ໂອ້ ຈັ່ງພໍວັນໜ້າຄືຄ້າຍກັນ.
ສາວຫຼ້າ ອັນນີ້ເອື້ອຍ.
ຄົນນີ້ເອື້ອຍ.
ເອີ.
ແລ້ວບໍ່ ແລ້ວບໍ່ ບັດນີ້ຊິໄປແລ້ວ.
ໄປແນ່.
ເພາະວ່າທາງສະບຸນເຫັນໜ້າແບບໜ້າຕາເພິ່ນແບບຄ້າຍໆນະ ຄຸ້ນໆນະ ແຕ່ຊິເປັນເຮືອນລາວກໍຍັງແບບຍັງບໍ່ເນາະ ຍັງບໍ່ມີກະໂດກກະໂດ.
ເຮົາກໍເຊີນໄປແລ້ວວ່າ.
ມີຫຍັງໃຫ້ຊ່ອຍຢູ່ບໍ່ນີ້? ນັ່ງລົດເອື້ອຍເອີຍ ນັ່ງລົດເອື້ອຍບໍ່ຕ້ອງຖາມຕິ.
ອັນນັ້ນ ອັນພາເຊີນກັນໄປກິນເຂົ້າຊະກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ຍາກ ກຳຊຸມລູກກໍຍາກແມ່ເອີຍ.
ບໍ່ແລ້ວ
ຍາກກໍຢາກໃຫ້ກິນດີມາແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍເນາະ.
ເອົານະ
ຊຸມລູກມານີ້ ບໍ່ຍາກກໍຢ່າເນາະ. ໂອ້
ມາແລ້ວ.
ກິນໜ້ອຍໜຶ່ງພຸ້ນນະ ໄປຊະໄປ.
ໄປນັ່ງຖ້າຢູ່ພຸ້ນບໍ່ ໄປ.
ຖ້າຢູ່ໂຕະພຸ້ນກໍໄດ້ ໄປ ຕາມທີ່ຄອງເພິ່ນ.
ໂດຍ ອ່ະ.
ງາມເດີ.
ຫຼືວ່າມື້ອື່ນ
ນີ້
ສົ່ງສະການເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ທາງບໍ່ຕຽງ
ມາແລ້ວພຸ້ນ ບໍ່ຕຽງພ້ອມ ບໍ່ຕຽງ ບໍ່ຈັນບໍ່?
ປຶບ ແຕ່ລົດເຮົານີ້ແຫຼະ ພັດອອກໄປນີ້.
ແມ່ນ ຢ່າອີດອກ ໃຄດອກ ບໍ່ຕຽງຢູ່ນີ້ຢູ່.
ຢູ່ໃນ ເອົາໄປ.
ເອົາ ອັນນີ້ບໍ່ຜົວ?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ສະບາຍດີອ້າຍເດີເນາະ. ອັນນີ້ບໍ່ລູກອັນຜູ້ນ້ອຍນະ?
ແມ່ນ.
ເສຍໃຈນຳເດີອ້າຍເດີເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ຄວາມສາມາດເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ກໍຫາເພິ່ນກໍໄດ້ ອົກຊີກໍໃສ່ຈົນແຫ້ງແລ້ວ ໃສ່ໃຫ້ເບິດ 37 ບັງ.
37 ຄ່າມາແຕ່ໂຮງໝໍນີ້ບໍ່?
ແຕ່ຂ້າມາແຕ່ໂຮງໝໍປະມານໄດ້ ບໍ່ ໃສ່ກ່ອນໄປໂຮງໝໍໄດ້. ໃສ່ກ່ອນ.
ອັນນີ້ຫັ້ນຜູ້ລູກບໍ່ຜູ້ນີ້ກະ?
ຫຼານ.
ຫຼານ. ໂອ້ ນາຜູ້ນ້ອຍນີ້ຜູ້ຍິງ.
ໂດຍ.
ອີກອັນນາປີ
11 ເດືອນປາຍ.
ປີ 11 ເດືອນ.
ປີ
ປີ 1 ເດືອນເນາະ.
ບໍ່ ຮອດປີຫຍັງ ໄດ້
ໄອ້ ຫາກະ 11 ເດືອນ. ອໍ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້
ນັ້ນ. ແມ່ເພິ່ນເວົ້າວ່າມື້ວັນທີ 18 ຊິຮອດນີ້ແມ່ນປີໜຶ່ງບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຜູ້ນີ້ເນາະ ທີ່ວ່າລາວຄອດອອກມາແລ້ວທ້ອງເບັງເລີຍນະ.
ແມ່ນ ໄດ້ 2 ເດືອນກໍເລີ່ມເປັນແຮງ. ຕອນທີແລກແຕ່ເຈັບ ແຕ່ຕອນທີແລກມັນແຕ່ມານເຮືອນ ມານໃຫຍ່ແລ້ວເພິ່ນໃຫ້ໄປເອົາອອກແລ້ວບໍ່ອອກ. ໂຕນຫັ້ນນະ. ໂຕນລູກ ຄິດວ່າຊິເອົາອອກແລ້ວຊິໄປປາດຫາ.
ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ບັດນີ້ ໃຜຊິຊ່ອຍລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າບັດນີ້ອ້າຍ?
ຈັ່ງວ່າໄດ້ແລ້ວ ບໍ່ຄືຄິດບໍ່ອອກ.
ເຈົ້ານັ້ນຢູ່ກັບແມ່ເຖົ້າບໍ່?
ບໍ່ ຢູ່ເຮືອນເຮົາຕ່າງຫາກ.
ມີລູກສາມຄົນ.
ສາມຄົນ ຜູ້ໜຶ່ງກະລູກຜູ້ໜຶ່ງກະຜູ້ກາກະຍັງເລັກ ເລັກຍັງຂາແຂງ.
ເອົາ ຜູ້ອັນນັ່ງກິນນີ້ບໍ່ເນາະ?
ຜູ້ກາງ.
ຜູ້ກາງ.
ຜູ້ໃຫຍ່ນີ້
ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໄປຫຼິ້ນບໍ່? ຜູ້ໃຫຍ່ໄດ້ 12
12 ປີ.
ຄ້າຍໆກັນແຫຼະ.
ອໍ
12 ປີຜູ້ກົກນະ ຜູ້ຕໍ່ມາກໍ 7 ປີນະ.
ໂດຍ
ເສຍໃຈນຳ ທີມງານເຮົາກໍເລີ່ມຫຼັ່ງມາແລ້ວຕອນນີ້ເນາະ ວ່າທານນຳ ມີແຕ່ມື້ອື່ນເນາະອ້າຍເນາະ ມື້ອື່ນສົ່ງສະການນຳທາງສາວນາງ.
11 ໂມງ 10 ໂມງເຄິ່ງບໍ່ ເພິ່ນເສຍມື້ຄືນ.
ໂອ້ ຄືຍັງມາຫຼາຍແທ້ເອື້ອຍ.
ແດ່ທາງທີມງານຫັ້ນເດ້.
ໂອ້ ພໍແລ້ວ.
ແມ່ນ ເອົາສ່ຳນັ້ນນະພໍແລ້ວ.
ບໍ່ເປັນຫ່ວງກະຢ່າ
ໄລ່ອັນນັ້ນນະ.
ເນາະ ເນາະ ໂດຍ.
ເອົາ ລອ
ເນາະ ເນາະ ອະໄລກັນແມ່ໄປຕົ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ລ້ຽງລູກ ກິນນົມແມ່ໄດ້ນົມຝຸ່ນນະອ້າຍ?
ນົມຝຸ່ນ.
ນົມຝຸ່ນ.
ຈະຕື່ນມາ.
ໂອ້ สู้ๆ เด้ออ้ายเด้อเนาะ โดย ป้าเฮาก็สิย่างไปหาทางทีมงานก่อน
แม่น
โดย ผัวเราก็เนาะ อุ้มลูก ใจตนเลยพี่น้องเอ้ย กำลังมา พี่น้องเอ้ย มา คิดว่าเพิ่นมาแล้ว วัดมาหาเดียวไผก็บ่เห็น
เนาะ มาเลยๆ อยู่กินนี่ โดย สบายดีเด้อ
เอ้า ใช่ว่าบุญกับอาจารย์เล่นมาก่อน
แม่น
ซื้อน้ำบ่ แม่น ซื้อใน
โอ้
มาหาไผก็บ่เห็น จ้ะ เอาแนวใดก็แนวใดแล้วอะ เข้า
แม่น เลย พอดีก็เฮาบ่ได้แวะใส่น้ำก้นรถเลยกินนี่ ลงหั่นเลย
จวดเลย มีน้ำอยู่ในก้นรถ
แม่น
เอาน้ำในก้นรถลงเลย
แม่น
เห็นแล้วกันเนาะ
เฮ็ดได้
ต่อเนื่องเลยพี่น้อง ความเจ็บความปวดแล้ว
เออ
ทรมานมาแต่โดนเนาะ
อันนั้นแล้ว เราสิเบิดแล้ว มื้อคืนนี่ก็เราเว้าทุรนทุรายอยู่ เราก็ บอกว่าอยากไปแล้ว บ่เตียงเอ้ย แล้วว่า เราเว้า
แบบทนบ่ไหวเลยนะเนาะ
เราบ่อยากอยู่
เราบ่อยากอยู่
เราว่ามันทรมาน
ทรมาน เจ็บปวด
บัดนี้ก็เลยบ่เตียงว่า อ้าว ถ้ากันซั่นน่ะ ให้เจ้าตั้งใจเด้อว่ะ มีสิ่งเดียวที่สิช่วยได้ ตอนเจ้านี่แล้วว่ะ ก็เลยให้เราฟังธรรมะ แล้วก็นบมือเอา
แม่น ไอ้ไผก็แม่นแม่บอกกี้นี่ นุบเพิ่นก่อนสินั่นก็นบมือเอาอยู่แล้วว่ะ
แล้วก็ 11 โมงครึ่งเข้าไปเลยแล้วว่ะ
แล้วก็สงบเลยนะ นบมือแล้วก็ฟัง
โอ้
สงบเลย มีแต่สิ่งเดียวนี่แหละที่ช่วยเจ้าได้เอ้ยว่า อย่างอื่นน่ะบ่ได้แล้ว
แม่นแล้วเนาะ
ตั้งใจฟัง
อ่ะ ก็โอเคเนาะ มีแต่ให้ทางเราเรียนเราเข้าไปทางในก่อนเนาะ
แม่น
แล้วเฮาก็สิได้ขอจบคลิปเลย ให้พี่น้องเอ้ยมาแสดงความเสียใจนำทางเอื้อยนาง
แม่น
มื้ออื่นพุ่นน่ะเนาะ ส่งสการ
แม่น มื้ออื่น
โดย มื้ออื่นส่งสการ
เพิ่นเราบอกทำทั้งแม่แล้ว
บ่ได้แล้วว่าบ่มี
แม่น
เป็นมื้ออื่นนะลูกเด้อแล้วว่า ถ้าเป็นไปได้ทางเฮาก็มีโอกาสก็สิมาส่งสการครั้งสุดท้ายให้พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางสบุญกับทีมงานไปก่อนเด้อเนาะ
โดย
สบายดีพี่น้อง